กันมาเลย
สวัสดีค่ะ
พี่มนต์นี่จอมกิน
วันนี้ก็อยู่กับช่องพายคำเมืองนะคะ วันนี้จะมาป้อนส้มนะคะ ของคุณแม่ใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ป้อนไม่ทันเลยเนี่ย
ป้อนไม่ทันนะคะถ่ายไม่ทันด้วยนะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็จะมาป้อนส้มนะคะ แล้วก็
ส้ม
นะคะป้อน บัวหิมะนะคะ <laughs> บัวหิมะด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณยายกินส้ม
คุณยายกินส้มนะคะเพิ่ม
คุณยายมาจากภาคเหนือต้องรู้จักกินส้ม
วิตามินซีนะคะ ให้กับร่างกายนะคะ
วิตามินซีนะครับ
ผิวจะได้สวยเนาะนะคะ
วิตามินซีนะครับ
แจกละน้อยเนาะนะครับ
ขับถ่าย ได้สะดวกด้วยนะคะ เชือกละเล็กเชือกละน้อยเนาะเพราะว่าช้างเราเยอะนะคะ <laughs> ทางนู้นก็เขย่าโซ่ใหญ่เลยนะคะ ทางนู้นเขย่าโซ่รอแล้วนะคะ
เออ พอแล้วมน
น้องแอนนาเนาะนะคะคำเมืองก็ให้กินไป 4-5 ลูกนะคะ
แล้วมึน
ก็คนละเล็กคนละน้อยนะคะ <laughs> ช้างเยอะนะคะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอันแอนนานึง
เห็นนาเนี่ย ให้น้ำมนต์
ค่ะทางนี้ก็ แบ่งให้แอนนาด้วยนะ ให้เห็นทางนี้ได้กินก็เขย่าโซ่แล้วนะคะ น้องแอนนาของเรา
ขอบคุณจ้า
สวัสดีสวยๆ
ดัง
หวานๆเร็ว นะคะ สามสาวนะคะ บ้านนี้นะคะ ไม่เคยมีเชือกไหนได้ทานส้มนะคะ <laughs> ก็
กินดี
ลองป้อนดูนะคะ ก่อนที่จะมาไลฟ์ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนะคะลองป้อนดูเชือกละ1ลูกเนาะนะคะ ว่าเขาทานไหมนะคะ <laughs> เขา
หนึ่งลูกสองลูกเขาก็กินเรียบร้อยหมดไม่เหลือ
เรียบร้อยหมดเลยนะคะบ้านช้างบ้านนี้นะคะ ไม่ปฏิเสธอะไรเลยเนาะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบัวหิมะนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นวันนะนะคะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นบัวหิมะนะคะ
โอ้
ปอกเปลือกล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังนะคะ หวานฉ่ำๆเลยนะคะ กรอบมากนะคะ
เรียบ
ฟังจากเสียงเคี้ยวนะคะ <laughs> ฟาดเรียบเลยเนาะ
ขาดเรียบ หมดแล้วเดี๋ยวมาพอกัน
<laughs> คนละเล็กคนละน้อยนะคะ เพราะว่าช้างเราเยอะเนาะนะคะ ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็อาจจะแบ่งให้น้องแตงโมด้วยนะคะ เพื่อนบ้านของเรา
อยากกินแตงโม
โอ้อยากกินแตงโม ไม่ใช่ ช้างถือแตงโมไม่ได้กินแตงโม โอ้นะพี่น้ำมนต์ พี่น้ำมนต์นี่สาวใหญ่เลยนะคะ โอ้ตามเลยตามเลยตามติดติด ตามไปติดติดจะเหลือถึงคุณยายหรือเปล่า <laughs> ตามไปติดติด หมดพอแล้วเหลือไว้ยายด้วย
นี่
หมุนตามไปติดติดเอาอีก <laughs> โอ้ยายก็จะเชื่องช้าหน่อยนะคะ
ยายนี่ก็จับโอ้
ไม่ทันร้านเลย กินบ่ทันหลานแล้วคุณยายของเรา
เล็กๆใหญ่ให้คุณยาย
คุณยายกินใหญ่ๆหน่อยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ
หมดแล้ว
ขอบคุณพี่ใหม่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
หมดแล้
สำหรับผลไม้นะคะ
ว
ในมื้อนี้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ